ครับผมก็ จะ <coughs> รีวิวตัว Metasia ต่อนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นรีวิวลักษณะของการที่ว่า เราได้เงินฟรี200แล้วเราก็ยังไม่ได้เติม แต่เราก็ฝากตลอด ดอกเบี้ยมันก็ขึ้นมาตลอดเหมือนกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะโอนไปก็ ทศนิยมมันบวกไปแล้วมันพอดีก็เหลือศูนย์นะครับ ตอนนี้ รายได้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนเงินต้นนะครับ แต่นี่ก็คือผมไม่ได้ฝากนะครับ ก็ จะรีวิวแบบไม่ฝากครับ หากใครฝากก็ ขั้นต่ำฝากได้100 บาทฝากได้นะครับ ก็ เราจะถอนที่ยอดรายได้ได้ แต่เงินฝากเรานี่จะ ฝากอยู่ที่1 ปีนะครับ1 ปีเราถึงจะถอนกลับมาได้นะครับ ประมาณนั้น นี่นะครับ นะครับบริษัท จำกัด Metasia นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นรูปของ ก็ลงทุนตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปคุณจะได้รับดอกเบี้ยที่ 1.5% ทุกวันนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราทุกวันเลยนะครับ อันนี้ก็ <coughs> น่าจะมั่นคงกว่า บริษัทอื่นนะครับ ที่จ่ายแบบ หนักนะครับ แต่อันนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้จ่ายหนักมาก ก็คือในยุคนี้นี่ ถ้าเขาลงทุนถูกหลักถูกจุดนี่เขาเอาเข้าใจเราแค่1%เขาเอาไปทำกำไรได้มากกว่านั้นเยอะครับ ก็ ทุกอย่างก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจของท่านนะครับ ก็ ผมแนะนำเรื่องตัว Metasia นี่เพราะว่า อย่างน้อยทุกท่านเนี่ยก็มีเงินฝากฟรีๆนะครับ200 บาท โดยที่ว่า ท่านจะฝากเพิ่มหรือไม่ฝากเพิ่ม ท่านก็จะมีรายได้กลับมาแน่นอนนะครับ ถึงจะน้อยก็ยังเป็นรายได้นะครับ ก็ ฝากช่อง TopSuperApp ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ แล้วจะมารีวิว จะรีวิวอย่างอื่นเพิ่ม ใหม่นะครับ ก็จะมีทั้ง สินค้าทั้งบริการทั้ง ธุรกิจลงทุนนะครับ แล้วก็ธุรกิจฝากเงิน ประมาณนี้นะครับ ก็ พบกัน ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ